ค่ะพี่น้องวันนี้ยายข้าวหอมพาพี่น้องมาดู หงส์ห่าน นกยูงลำแพนพี่น้องมาดูความสวยงามของเขานะคะ นั่นขออนุญาตเพิ่นปิดเพลงแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ได้คลิปหานาทีแล้วเนาะนะคะแล้วก็จะทำให้พี่น้องดูนะคะ นกจ๋านกจ๋าหวยออกอะไรบอกยายหน่อย เรียกออกยังเรียกออกยัง นับให้ดูหน่อยเรียกพี่หอมชิ พี่ข้าวหอม ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ พี่ข้าวหอม พี่ข้าวหอม นี่มีทุกอย่างเด้อพี่น้องเบิงเบิงต้องอันเล่าอัน นั่งอยู่ซื่อๆเบิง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 แค่ไหนเฮาถ่ายรูปได้สบายสบายเลยเห็นบ่พี่น้องนกยูงลำแพนมันจะอยู่หม่องเอ่อ เย็นเย็นเงาไหมไหมพี่น้องเย็นเย็นเนาะนะคะ เดี๋ยวเข้าไปซุ่มพุ่นเนาะนะคะ ซ้ำอันพี่แล้วอ่าเพิ่นอ่าเอามีหอดไข่พี่น้อง มีหอดไข่ ดูสิมีมีหอดไข่พี่น้องดูดูดูวิดีโอยาวเรา <laughs> มีไก่หน่อยไก่ใหญ่โอ้มีหอดไข่ ช็อตเด็ดนะช็อตเด็ด นั่น ไป ไปดูนกนกใหญ่อันนี้เนาะนะคะ นี่มีหมดทุกอย่างเลยนะคะ มาเที่ยวเด้อนะคะ อยู่บ้านแถวบ้านไว้หลุมใกล้ๆบ้านยายข้าวหอมนี่แหละ ห่างจากบ้านมาประมาณเอ่อ เจ็ดแปดกิโลพี่น้องนะคะ มาหลายรอบแล้วล่ะนะคะ เห็นนกยูงเพิ่นก็ย่างอยู่นำคนเห็นบ่พี่น้องเพิ่นก็ลึงลึงคน อันนี้เป็นบัวหลวงบัวหลวงนะคะกำลัง กำลังเอ่อออกออกดอกออกผลกำลังงามนะคะ ไปไสก็มีเสียงเพลงพี่น้องตึงๆอยู่ทางพุ่น เฝ้าทาย ไปแจ้เนาะ นั่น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 พี่น้องเบิ่งเบิ่ง พี่น้องเบิ่งยายหอมสิฟ้าวทายเด้อนะคะ นั่นอันนี้เขาจะเป็นตัวสีฟ้านะ เขาเรียกนกอะไรล่ะฟลามิงโก้ นกฟลามิงโก้พี่น้องเห็นไหมนะคะ ฝั่งนี้เขาจะเป็นตัวสีฟ้าฟ้าเขียวเขียวเนาะฟลามิงโก้ ฝั่งนี้เขาก็จะเป็น นกยูง นกยูงแล้วก็ นกยูงแล้วก็ โซนโน้นโซนนี้จะเป็นนกฟลามิงโก้ สีแดงตัวใหญ่นะคะ เราจะถ่ายเขาข้างหลังเนาะเขาจะได้ไม่ตกใจเนาะนะคะ พี่น้องดูเขาตัวใหญ่มาก นี่พี่น้องมั้ง ตัวใหญ่จริงๆนะคะเดี๋ยวไปทางโน้นมันจะได้ยินเสียงเพลงนะคะ เดี๋ยวหอมต้องเอาภาพด้านข้างเพราะฝั่งนั้นจะมีเสียงเพลงนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามไหม ดูดูเขาบิน ถ่ายนกไง นกฟลามิงโก้ไง ถ่ายนกฟลามิงโก้ไง ตรงโน้นน้องเขาก็จะถ่ายรูปเล่นนกนะคะ อันนี้ไก่แจ้ ไก่แจ้น่ารัก เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปเล็ก คลิปสั้นเนาะ นกฟลามิงโก้ ตัวใหญ่ๆเนี่ยคือนกฟลามิงโก้ พี่น้องดูดู เอาไลฟ์สดยากก็เอาคลิปนี่แหละ ขอเพิ่นปิดเพลงให้แล้วเนาะนะคะ ตัวใหญ่มากคุณนะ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  ร้องเสียงดังมากเลย เขาร้องเสียงดังมากเลยนะ เขาเห็นคนเขายิ่งร้องนะเนี่ย เขาเห็นคนเขายิ่งร้องนะ พี่น้องดูเขาตัวใหญ่นะนกฟลามิงโก้เยอะนะพี่น้องดูดูข้างบนอ่ะ เกาะเต็มเลยนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวยายหอมจะขยายภาพให้ดูเยอะๆ ใหญ่ๆเลย มันหมดเนาะมินี่มันบ่แดดเนาะนะคะมื้อนี้มันบ่แดดนะคะ มันไม่แดดเนาะเดี๋ยวมันจะเห็นชัด เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นบ่ ตัวเขียวตัวเหลืองนะคะ ขอเวลาหน่อยเด้อนกคนสวยนะคะ ตัวเขียวตัวเหลืองตัวสีฟ้านะคะ สีแดงนะคะ ยายขอคลิปหน่อยเด้อสักห้านาทีเด้อ ยายขอคลิปหน่อยนะห้านาที ได้ไหม ข้าวหอม เรียกข้าวหอมสิ ไหน ตัวไหนจะเรียกข้าวหอมเนาะ ตัวไหนจะเรียกข้าวหอมเนาะ ตัวไหนตัวไหน ล่อเพิ่นเว้าพี่น้องล่อเพิ่นเว้าเอาคลิปเพิ่น <laughs> เอาความสวยของเพิ่นนะคะ ความน่ารักของเขา เขากินน้ำนะพี่น้องดู นี่เขากำลังกินน้ำเนาะนะคะ ขอเวลาห้านาที ไลฟ์สดอะไรถ่ายวิดีโออยู่เห็นไหมบ๊ายบายได้ห้านาทีอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณค่ะ